สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่แตงโมป่วย มาไม่ได้ แม่แตงโมป่วย วันนี้มาไม่ได้ หมอพรทิพย์ยืนยัน ไม่ได้เป็นปัญหา 17 มีนาคม 65 อัปเดตล่าสุดที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต หมอพรทิพย์ แพทย์หญิง คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ที่ปรึกษาในการผ่าชันสูตรร่างแตงโมนิดารอบที่ 2 ได้เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์พร้อมเปิดใจว่าจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ผ่าชันสูตรในรอบที่ 2 โดยหมอพรทิพย์พูดว่า วันนี้มาในสองฐานะ ฐานะแรกคือ กรรมาธิการ สว ให้มาสังเกตการณ์ อีกฐานะคือ ทางกระทรวงยุติธรรมเชิญมาเป็นตัวแทน บทบาท ก็คงเป็นแค่ที่ปรึกษา ดังนั้นเรื่องประเด็นต่างๆ ไม่ใช่เรื่องของตน จะมาช่วยให้คุณแม่แตงโมคลายความสงสัยเท่านั้น ไม่ลงมือผ่า เดี๋ยวคงมีการประชุมก่อนที่จะเริ่ม ครั้งนี้หมอพรทิพย์ยืนยันว่าจริงๆ แม่แนะนำให้ผ่าศพครั้งที่ 2 ได้แนะนำทนายไปเรียบร้อยว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาให้ติดต่อทางนิติเวชเพื่อทราบผล ปกติราชการติดต่อปั๊บจะไม่ได้ผล ถ้าเขาอนุญาตให้นัดวันพุธ นั่นก็เป็นเหตุว่าตนเองไม่ได้ไป ถ้าเราได้เห็นรูปถ่าย รับฟังเราอธิบาย หมอพรทิพย์เชื่อว่าแม่จะเข้าใจ มันก็เลยไม่น่าจะนำไปสู่การผ่าครั้งที่ 2 จริงๆ เราตั้งใจจะทำเช่นนั้น แต่ไม่รู้ว่าเขาไปตกลงอะไรกัน คำตอบทุกอย่างมันอยู่ที่การผ่าครั้งแรก ผลตรวจทางวิทยาศาสตร์เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไปถามคุณแม่แตงโมได้เลยว่า อาจารย์แม่แนะนำให้ผ่าครั้งที่ 2 เบื้องต้นจะผ่าชันสูตร 11 จุดตามข้อสงสัยของครอบครัวในเวลา 14 นาฬิกาตามกำหนดการเดิม ซึ่งทนายแม่แตงโม นายกฤษณะ ยื่นหนังสือร้องขอให้มีการผ่าชันสูตรศพ หลังสงสัยร่องรอยบาดแผลแตงโม 11 จุด สำหรับวันนี้แม่แตงโมไม่ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย เพราะมีอาการป่วย แต่ไม่ได้เป็นปัญหา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ